นอเนนคอระคัง 08 ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายเกสรนะคะ มี 48 50 ด้วยนะนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะ มีไซส์ใหญ่มาให้ด้วยนะคะ 38 40 42 44 46 แล้วก็ 48 แล้วก็ 50 ค่ะ รุ่นนี้นอเนนคอระคัง 08 นะคะ ราคา 1,800 บาท ไซส์ใหญ่แพงกว่านะคะ เพราะว่าใช้หน้าผ้าเยอะกว่า แต่ว่าวันนี้นะคะเราปล่อยราคาเท่ากันเลยคือ 1,800 บาทนะคะสำหรับงาน two-tone รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นผ่าหน้านะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดึงกระดุมให้ดู 1 ตัวนะคะ เวลาดึงกระดุมนะคะ จะต้องจับกระดุมทั้ง 2 อันนะแล้วก็ดึงออกจากกันนะคะ เพราะว่ากระดุมแปะเนี่ยเขาแน่นมากๆนะคะ เนี่ยนะคะ ดึงไม่ค่อยออกเลยนะคะ ต้องดึงจากตัวเขาดึงออกจากกันแบบนี้นะคะเขาจะมีรังดุมที่ลงมาติดแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเกสรเห็นไหมคะ เนี่ยเกสรแบบนี้นะคะ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 แล้วก็ 48 50 นอนเอนคอระคัง 08 ค่ะนะคะ วันนี้มีครบไซส์เลยนะคะ มีครบไซส์เลยของเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ลายชบานะคะ ลายดอกชบาแบบนี้ นี่ ลายนี้ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นเนื้อเงานะ มีความเป็นเนื้อเงานะคะ แต่ว่าไม่แข็งนะ ยังมีความอ่อนช้อยนุ่มนวลอยู่นะคะ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นอนเนคอระคัง 08 นะคะ นอนเนคอระคัง 08 ค่ะ มี 2 ลายนะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยค่ะ ลายเกสรหรือลายดอกชบานะคะ